สวัสดีครับ มื้อนี้ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับพาพี่น้องมาเฮ็ดกับข้าวโดย ชุดชรบนะครับ อันนี้เฮ็ดอิหยังกินนี่เฮ็ดอิหยังกินครับ
สิกอกลอกไก่ครับ
กอกลอก เอาละครับกอกลอกนะครับ
มันสิเป็นอาหารที่ว่าเฮาสิบ่ค่อยรู้เด้ครับว่ามันเฮ็ดจั่งใดแหน่
อ่า อ่า เป็นอิหยังกับอาหารบ่ค่อยฮู้
คือกอกลอก
กอกลอก
การครับบ่แม่นไฮโลเด้ครับ
เฮ็ดจังได เออเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็มีส่วนต่างๆคือหลายๆอย่างแหละครับ ที่ว่าเฮาสิเฮ็ดอยู่นี่
เอ่อบัดนี้อันนี้เตรียมเครื่อง
แม่นครับเรื่องเครื่องที่สิเฮ็ด
มีมีหยังแหน่อยู่ในนี่อยู่ในนี่ทะ
โอ้ในนี่มันสิมีพริกแห้งกระเทียม
อะไรกัน เออ
แล้วก็พริกไทยเม็ดใบมะกรูดตะไคร้ล่ะครับ
อ่า เออใบมะกรูดตะไคร้
ครับ แล้วก็ส่วนกลางก็คืออยู่ในนี่ครับ มันก็เป็นใบกะเพรา
เออ
แล้วก็เป็น หอมชีจีน
ของที่กินเอาอั่น
นี่ครับหอมชีจีน แล้วก็เป็นน้ำกระเทียมหอมป้อมหอมนี่แหละหอมชีจีนเขาบอกตามตามหลักจักหน่อยแล้ว
หอมป้อมตัวนี้ไหม บ่ ตามหลักบัดนี้เฮาปังหลักไปใส่บัดนี้
ฮะ
เฮาปังหลักไปใส่
ผู้เรียน ฟังแล้วว่าผู้เรียนเหรอ
เดี๋ยวเฮาก็เลยว่า
ตอนที่ว่าเขาปังทีเด้
อ๋อเฮาเลยว่าตามหลัก
แม่น แม่นเจ้าตามหลัก
อ๋อ
น้ำห้อยผู้เรียนจักหน่อยอันนี้เป็นการตำเลยครับเขาต้องตำเน้นๆจักหน่อย
บ่ครับ
ครับ เพื่อมันสิได้ละเอียดเพราะว่าแหลกกันนะ
อ๋อ
ต้องตำจักหน่อย
ละเอียดที่แปะแปลว่าแหลกแหลก
ละเอียดนี่คันบดคือว่าละเอียดแต่ว่าอันนี้เขาเอิ้นใส่โคกคือการตำให้มันมุน
อ๋อ อ๋อให้มันมุน
นะแม่น
อ๋อนี่ครับ
นี่แหละครับตำให้มันมุน
อ๋อหลังจากนั้น
เอาใส่หม้อแหละครับ
เอาไปใส่หม้อคือไอ้ยังก็ไป
ไปขัวใส่กันนะครับ
เอาไป เอาไปไปขัวใส่กัน
แม่นขัวใส่กันคือว่าเป็นกอก
เอาแล้วแล้วเขาไม่ได้ขัวใส่ไก่บ่
ๆบ่เลยครับขัวใส่กันกับพ่อ
บ่ เอาครับพี่น้องก็รอเบิ่งรอชมต่อไป
รอเบิ่งเลยครับ ตอนติดตามตอนต่อไปว่าจะเป็นจังไดสิแซ่บหรือสินัวก็รอคิวนำกัน
นะ
อืมให้ละเอียดใส่กันจังซี่ล่ะครับ
อืม
นี่คือการเป็นกอกลอกไก่
ตกหลอกไก่
บ่เป็นอูบ่เป็นหนึ่งเด้อครับกอกลอกเด้อนี่
เออ อืมโอเคครับ
เขาต้องเปลี่ยนมือตามพร้อมเด้อคันตามมือเดียวมันสิเมีย
บ่
แม่นส่วนมันนั่นแหละเขาต้องเปลี่ยนจังซี่เด้อสองจังหวะ
โอ้สองจังหวะโอ้โอ้มีจังหวะพร้อมโอ้พี่น้องเอ้ยนะครับ
ซ้ายขวาพร้อม แม่น ข้างหนึ่งเมียเขาก็เปลี่ยนจังซี่นะครับตามจังซี่แล้วข้างหนึ่งตามซอยมันละเอียดใส่กันเพื่อให้ความอะไรแต่ลอยมันสิได้แซ่บได้นัว
อืม อ๋อเขาต้องมันมัน
โอ้เมียลืมรสดีเด้อบาดพี่น้องเอ้ย
มันสิมีอะไรนำเลย
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางแผนกคั่วไก่อีกทีนึงครับ ไก่ตัวขนาดไหนนะครับ นี่ครับเขาต้อง เครื่องเขาต้องเพิ่มรสดีลงไปอีกกันปะ
แม่นครับ ก็มีรสดี
โอเครสดี
รสดีแล้วก็มีรสห้างพร้อม
อ๋อรส
คือชูรสนี่แหละ
อ๋อชูรสรสชูรสห้าง
คือรสห้าง แม่นครับ
โอ้ผงนัว
ผงนัวเขาใส่
นะครับพี่น้องนี่ครับ
เออ
ใส่หลายแซ่บหน่อยใส่หน่อยแซ่บหลายโอ้โอ้ใส่หลายแซ่บหลาย
แม่นครับเราใส่สองช้อนนี่พ่อซ้ำนี่พ่อครับ
หลายง่ายขึ้น
กินโอ้นี่ราก
ลากผักชี
ไพร
รากผักชีใส่ด้วยนะครับ
มันลากคนเด้อ
นี่ครับ
ลากคนต่างหาก
พี่น้องเบิ้งสูตรไว้นะครับเด้อ นะครับ ลองไปเฮ็ดเบิ้งนะครับ
ถ้าเหมือนผมนี่ว่าใบอ่อนเด้อบ่ธรรมดา
สุดยอด
เป็นใบอ่อนสุดยอดคือใบอ่อนเนี่ย
สุดยอด โอ้
เหมือนผมเลยว่าใบอ่อนเลย
อืม
ขอทัพพี่นะครับที่โยอยู่ว่าทัพจุสัพพโลโคบ้างเลย
แมว
เนี่ย ย่าล้างไว้
มื้อนี้
เรียบเป็นบ่ล่างมันวะ
ได้ปะครับยังสิ
เอ้าก็จังว่าเกิดแม่นบ่ล่ะว่าสิล้างมื้ออื่นได้นี่
โอ้ยอันนี้แหละพอดีเลย โอ้โอ้
มื้อนี้ มีกิจกรรมหยังก่อ จังได้มาเฮ็ดกินกันจังซี่
คือเขาเวียนเด้ครับ
เข้าเวรต่างด่าน
รักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน
ครับเป็นมื้อสงกรานต์เนาะ
แม่นมื้อสงกรานต์ บ้านนี้ก็เลยหิวข้าวหิวน้ำนะครับบ่มีงบประมาณนี้หยังก็เลยกินหน้าผู้ใหญ่บ้านนี่
อืม
เขาเจ้ามีไก่ให้มาเฮ็ดกิน ชลบมัน
<laughs>
มันบ่มีงบอีหยังคืออปวรเขาเจ้าดอกมันบ่มีงบอีหยังคืออปวรเขาเจ้าดอก
มันบ่มีงบอิหยังคืออปวรเขาเจ้าดอก
เออซิมบ่บัดนี้
ยิ้มจังหน่อยนะ
เอาคือคือบ่ซิมเบิ่งก่อน
บ่ได้ซิมเลยครับมันพอดีแล้วแหม
แม่น
แม่นครับมันบ่ได้ซิมดอก
<laughs> เอาซิมจักหน่อยแหน่เฮ้ย
บ่เลยครับมันซิมบ่ได้
ยิ้มให้เบิ่งแหน่
เอาซิม
บ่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 
เออบ่ซิมสิฮู้บ่เออเนี่ยซิมซิมซิม
เออเอาบ่มัน
ยิ้ม
เออเออ
ซิมบ่ได้มันพอดีผมปรุงพอดีแล้วแหมมันซิมบ่ได้เออ
นี่ เป็นได
ใบอ่อนเลย เออ
พี่น้อง
เออ
เออเป็นได
ไปพุ่นเลย
ไปไส
สุดยอด
ว้าว ว้าว
ว้าว
ยอด
นะครับ
ไปเลยสูงสูงเลยสุด
เออ
อ่ะ
ยอดไปเลย
รอเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับ
ว่าเบิ่งขันตอนเลยอย่ามาปรุงผมมาไหม
จากนั้นเขาเจ้าจะไปคลุกเคล้าใส่กับไก่นะครับ
แม่นครับใส่กับไก่
แล้วก็จะ
เอานั่นลงเลย ลุง
เอาขึ้น
น้ำน้ำนั่น
นะครับ
มาใส่กันเลยครับนั่น
เอาขึ้นข้าง
มาเลย
แม่น
ไฟนะครับ
โอ้ลืมลืมมันสิ
นี่
อืม
ใส่เบิดเลยสิมันสิบ่หวานสิ
ใส่ไปเลยครับไปเลย
ถุงหนึ่งพอดีครับ
เอาหัวนี่มานี่
กระเทียมดองนะครับ
ไป
บัดนี้ผมจะกินหัวมันได้หัวมันคือหน่อยเถียง
กินหัวยังก่อ
หัวหัวมัน
กินหัวยัง
หัวกระเทียม
เออ
หัวมัน
ก็ยังสั่นเลยเนาะ
เออ
นี่ดีกำลังไล่มาดี
เงี้ยในถุงกระเทียมโทนว่ากินแล้วคือพะนะ
นั่น
ได้มาเก้าสิบแปดหัวพุ่น
อืม เอามาให้คึกน้ำในเปียงนี่
มันบ่คือจะเทียกินแล้วก็ได้
บ่แม่น
แป้ว
คืออยู่ครับแม่นเขาคือก็ของออกนะ
เอาคึกออก โอ้ กินแล้วคึก
เออกินแล้วคือ
โอ้
กินแล้วคือคนน่ะ
เออเขาคือ
เออเขาคึกออก
เขาคือออก
เอาละครับบัดนี้พร้อมแล้วนะครับนี่คือ ไก่นะครับไก่บ้านนะครับไก่บ้านนะครับ นี่เครื่องครับที่เฮาปรุงแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ จะเอาใส่นะครับ
ใส่แล้วครับเด้อ
นี่ครับ
อืม
ใส่เข้าไป
เครื่องที่ตำหันแล้วครับอืมบัดนี้สิไปใส่น้ำไว้จักหน่อยนะครับเด้อเพื่อสิบ่ค้างไว้
เครื่อง เออนี่ครับ ใส่เครื่องเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับน้ำล้างครกนะครับจะถิ่มด้วยครับพี่น้อง
มันสินัวนะครับถิ่มบ่ได้
อืม นี่ครับใส่
ขาดบ่ได้คือน้ำล้างครก
เอามาใส่โหลดครับเอามาใส่เลยครับ
เดี๋ยวมันเดือดจักหน่อยก่อน
เดี๋ยวมันถึงไม่รู้ดิ ให้มันแห้ง
นี่ครับ
แห้งหัวครับ
เขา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 เอิ้นอิหยังก่อเมนูอิหยังก่อ
กอกลอกครับ
กอกลอก
แม่น
นะครับหรือ บางเที่ยก็เอิ้นกอแหละนะครับ
แม่นครับมาจะเป็นกอกแรก
กอแหละกอแหละกอแหละ ครับตอนนี้มนุษย์บ่มนุษย์ได้เลยบ่
คนนะ
แม่น เปล่า
มันกับมนุษย์ไปเรื่อยๆแล้วครับ นี่มนุษย์ไปเรื่อยได้ที่เขาจะค่อยเอาน้ำล้างโคกมาใส่นะครับ
สูตรสูตรไผกับสูตรไผนะครับ
ครับอันนี้คือสูตรผมเองนะครับสูตรชลบเบิ่ม
อืม
กอกลอก
ระบอเบิ่มครับ
แม่นชลบเบิ่มกอกลอก วันนี้เขาสิมีน้ำล้างโคกลง
นี่มาแล้วครับนั่นแหละครับพ่อพ่อมันเดือดแล้วมันบ่พอบุบบับบุบบับแล้วก็เฮาใส่น้ำมันบ่
ครับน้ำล้างโคก แมน แมนครับ ขาดบ่ได้คือน้ำล้างโคกนะครับเด้อ
อืม
น้ำล้างโคกสิขาดบ่ได้
บัดที่นี่เฮาปล่อยไว้ อยู่ประมาณส่ำใดบัดนี้
ประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงหมดแล้วครับ
หรือหรือเฮาสังเกตน้ำบก
สังเกตน้ำว่ามันบกก็จะได้เติมอีกนะครับน้ำเพราะมันบ่พอ
บ่ คือเฮาใส่น้ำพอพอแล้วเฮาปล่อยไว้เลยแม่นบ่
แมนครับ
ปล่อยไว้เลยบัดนี้ สังเกตเบิ่งคือน้ำบกลง
น้ำบกเพราะประมาณที่เขาสิกินนี่แหละ
เออเออ
เขาก็คือเปิดฝาหม้อกินได้เลย
นี่
นี่ซ้ำนี่แหละครับน้ำประมาณซ้ำนี่
เออ คือถ้าน้ำบกลงไปก็คือไก่ก็เปื่อยพอดี
แมนครับถ้าน้ำ
บ่ได้เปื่อยมากเกินไปแม่นบ่
แมนครับเพื่อไรกับมันกะเละมันกินบ่ได้เขาอาศัยให้พอดีพอดี
แม่นแม่น
นี่ครับจบไปได้ครับนี่ซ้ำนี่คือว่าเป็นกอลอกไก่
อ่า จบแล้วบัดนี้ก็รอแม่นบ่
รอเลยครับบัดนี้
รอกินได้เลยนะครับ
ครับรอกินได้เลยเขาก็ต้องหาฝามาปิดจักน้อยเพื่อมันเป็นบุบ
เอา ฝาฝาปิดจักหน่อย
ครับ
เฮาบ่ปิดเบิดหม้อนี่บ่
บ่
เฮาบ่ปิดเบิดบ่
บ่ปิดไปจักน้อยเพราะมีอายขึ้นจักน้อยดิ
บ่ ปิดจักหน่อยก็แสดงว่าปิดแค่ครึ่งเดียวบ่
ปิดแค่ครึ่งเดียวดิให้ครึ่งนึงมันอายขึ้น
บ่ บ่
ฝาขึ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าขันฝาเนี่ยเขาปิดเบิดได้ขันฝาเนี่ย
<laughs>
ฝามันสีน้อยเห็นบ่
ว่า
วันนี้ได้ฝาใหญ่มาก
ว่าอย่างนั้นก็เลยได้ปิดเบิด
ปิดเบิดจังสี่รถกันฝาไง
ที่ที่จริงนี่เฮาว่าสิปิดจักหน่อยแม่นบ่
แม่ที่ที่จริงว่าปิดจังสี่ อันนี้ฝามันใหญ่ขันปิดซ้ำนี่มันสิเหี่ย
แล้วไง โอ้บ่นี่
มันบ่ทันเดือดเลย อันนี้คือการปิดฝา
ปิดปิดปิดฝา
อันที่แรกว่าจะปิดได้น้อยสิ
เออ
พอดีฝาหมอได้มาพอดีเด้อ
เออก็ก็เลยสิได้
พี่น้อง ก็เลยก็เลยสิปิดเบิด
ปิดเบิดคือเก่าโอ
ปิดเบิดจังซี่เลย้ เอาโอเคนี่
โอ้ยเนาะ
มันจะเดือดพอดี
อ่ะโอเคครับถ้ารอเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกนะครับกับ Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับผมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเปิดเบิ่งซิมเลยครับพี่น้อง
ครับผมอันนี้คือเรียบร้อยได้ครับนี่
บ่
อันนี้คือการชิม
เอาเอาซิม
ชิมแล้วเขาก็สิได้เอาหอมมาใส่ได้ครับเด้อ
อืมอืม
อันนี้
เอา
เบ้ยบ่เลี้ยว อันนี้การชิม
เป็นไง
ครับ
อิหยังคือสีขึ้นฟ้าเดี๋ยว
ใบอ่อน
โอ้ใบอ่อน
ใบอ่อน
ใบอ่อนสุดยอดว่าซั่น
อันนี้ขออีกสองนาทีครับสองนาทีตัวสิได้หนึ่งเขา
ขออีกสองนาที ปรุง ถ้าเขาปรุงแล้วเขาบ่ไปอยู่วัดติเหรอ
บอกได้ครับอันนี้คือโปงแค่โปงแค่ร่างกายคิดใจว่าโปง
อ๋อ <laughs>
โอ้ย ว่าเว้ยว่าข่อยเป็นพระเยซูอยู่ว่าเศร้า
เอาเอา เอาไอ้
เฮาอันมีของดีอย่าไปอักเอาอยู่เฮียนผู้เดียวแหมต้องออกมาปล่อยให้ผู้อื่นเพิ่นฮู้จักนำแหน่เสียงเสียงมันดังดีบ่ดีเด้
เอียง เอา
สิซื้อแต่เด้ว่าเดี๋ยวมาทดสอบสิซื้อแต่เด้ในบอกอยู่
เสียงเสียง เฮาต้องไปให้ผู้อื่นได้ฮู้นำ
เอาตอนนี้ไทยยังเฮ็ดกับเขาวอยู่ไปยัง
บ่แม่นอันนี้ผมของใจว่า
เอาบัดนี้ใส่
อันนี้ใส่ผักครับใส่ผัก
นี่เลยได้ครับบัดนี้
อันนี้คือเป็นการโรยผักนะครับเด้อสิได้แซ่บได้นัวคือกันมันสิเกิดความหอม
อืม นี่ครับ
ครับ
ผักก็มีอยู่ มี ใบกระเพรา
ครับ
และผักอีตูไทย
งาน
ผักจิงชาย
ครับ
และผักชีจีน
วันนี้ขาดครับ
แล้วก็หอมป้อม
ขาดครับพี่คนนะครับเด้อบัด
บ่
มันต้องคนจังหน่อยเขาสิได้โกงหนึ่งเขานะครับ เปื่อยว่าชิมเลยนะว่าสิได้โกง
นี่ บ่บ่บ่ บ่เดี๋ยวเบิ่งก็โอเคแล้วล่ะโอเคแล้ว
เจ้
แม่นคือบ่เปื่อยเกินไปนะครับคือตอนนี้มันกำลัง กรุบกรับอะ กรุบกรับหนึบหนับอะ
เดี๋ยวหน่อยขนาดเพื่อนมัน
อ่ะอีกจักหน่อยครับ
ครับ
เอาละครับบัดนี้หาลงแล้วครับ
บักใหญ่อะนะ กกลก
เนี่ยก็โคโลกไก่บ่
กอกล็อก
กอกล็อก
พวกมันไฮโล
นี่ครับ หากินแล้วครับ นี่ครับ กุก กุกแล้วก็กล็อก
ครับผม
อืม ซอสครับเป็นไงเป็นไง
บุญกักบุญกัก
อันนั้นกักอันนี้ก๊อก อันนี้กุก
นี่น้ำปลา
เอออันนั้นกัก
อันนี้
นี่น้ำปลา
บ้านผมมาหาไทยเหรอ
เอาละครับบัดนี้ได้กินแล้วครับพี่น้องมาเด้อกินข้าวนะครับบัดนี้ เอาเอา
บ่ว่าสิเป็น
ละ เอฟ ซี
ทาง
อืม
เมืองไทยก็ไลค์ก็แชร์ก็ซับก็ไลค์ก็ไลค์ก็แชร์ว่าสิเป็นทางประเทศหรือในประเทศก็ได้นะครับเด้อ
นี่
กดซับก็ไลค์กดไลค์กดแชร์จังน้อยแหน่ฝากติดตาม Nuna พาเบิ่งอิสานจังน้อยครับ
คือเว้ย อืม
เพื่อเป็น อุทาหรณ์อุทาหรณ์อุทาหรณ์เด้อจังไดก็ได้ครับเด้อ
อุทาหรณ์คือว่าอุทาหรณ์ ไม่ บ่ถือบ่ผิดเนี่ยเพื่อเป็นอุทาหรณ์ว่าซั่น
เพื่อที่ว่าให้เราให้สร้างกำลังใจสร้างสรรค์เรา
เป็นกำลังใจ อืม
ที่ว่าเป็นไทยคลิปลงคลิปเรื่องอาหารต่างๆถึงว่าเบิ่งอิสานจังน้อย
อ่า
คำว่าจะแตกกับกดพันเลยได้พี่น้อง
นะครับเด้อ ครับ
อ่า
โอเคครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับนี่ครับผู้ใหญ่บ้านก็บอกว่าบ่เป็นตาแต่กดพัน
บ่มันจะแตกกดไหลบ้านแล้วกดพันคนเอาเขาเบิ่ง
เนี่ยแต่ว่าเป็นอุทาหรณ์มันแม่ง
จังว่าเออท่านที่สิว่ากดไลค์กดแชร์เพราะเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เพราะเป็นอุทาหรณ์ว่าซั่น โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ไหวจะห่าง
เอาโอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามช่อง Nuna พาเบิ่งอิสานนะครับมามากินข้าวกันครับ
เขาบอกแต่
มื้อนี้ชุดชลบ นะครับรักษา
แต่ฝากไก่ไปเอาเสียงมาลองให้
ไอ้งาน อันเคียงเสียงมาลองเอ้าบ่แม่น
แต่ว่าไปเนาะ
เสียงมาลองละถูกต้องแล้ว
รักษางาน อ่า เนี่ยก็เทศกาลนะครับ
เดี๋ยวมันก็ได้
ประเพณีลอยกระทงนะครับ
เทศกาลสงกรานต์
แล้วก็ทุ่งนี่สงกรานต์
โอ้โห เห็นไหม
ไปหลายแล้ว งานงานเพื่อนว่าได้ส่วนตัวเพื่อนนะ
สวนกันครับสวนกันนะครับโอ้ยเราไปได้
Nuna สิพาไปเบิ่งอีสานมาเด้อให้ฟ้าวไปเบิ่งนำกันอีสานเฮานี่อิหยังแน่ น้ำฮีตสิบสองน้ำของผู้เฒ่าผู้แก่ก็ตั้งแต่พ่อตั้งแต่แม่เพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นพาทำสิพาไปเบิ่งไปส่องไปจอบไปจวดไปจ้าอีสานเฮานี่มันคักขนาดบ่อึดบ่อยากบ่คือแต่เก่า ไปพุ่นกินปลาขึ้นมาทั้งพี่ก็ได้กินข้าวกันได้ยินเสียงแค้นเฮาได้หมอลำยาวกับมวนทั้งคืน สิพาไปเบิ่ง